พี่ พี่น้องร้องให้ฟังเฮ้ยพี่ร้องไม่เป็นนะเดอาบูตอนนี้แปลงร่างเป็นมาป้าเดี๋ยวได้อย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อคืองี้ สรุปได้ว่า คือเขาจะมาคือเขารู้ว่าน้องเนี่ยส่งให้แก๊งเอ็ก
ยังไงนะ
คืออะไรวะ
อ๋อเขาเชิงใส่เหรอ
แล้วใหม่
เชิงราคาใส่เหรอ หรือไง
อะไรนะพี่
แต่ไม่ไงพี่น็อต
คือไม่คือน้องมันโทรน้องเหมือนว่ามันโทรเขาโทรหาน้องแล้วน้องบอกว่า น้องไม่เขาเหมือนเขาถามน้องอะว่าส่งให้ให้เอ็กเหรออะไรเงี้ย
แล้วไงต่อ
อ่าแล้วแล้วคือเขาจะมาเกาะ เขาจะมาเกาะเลยเขาจะมาคุย
ที่อะไรวะกูงงว่ะ
แล้วไม่ไม่แล้วแล้วมันเกี่ยวอะไรกับแก๊งเรา
เราเล่าค่อยๆเล่าเนาะ
อ่าไม่คือเขาโทรคุยกับน้องแล้วเหมือนเขารู้ว่าน้องอ่ะส่งให้ส่งให้ผม
แล้ว
เฮ้ยมึงเล่าเรื่องแบบ
<laughs> กูงงว่ะมึงงงไหม
คือคือตอนเนี้ยคือต้นเหตุ
กูงงกับมันเนี่ยพี่มันเล่าเรื่องอะไรเนี่ย
ต้องต้องบอกว่าคือเริ่มเรื่องมันคือการที่น้องพี่อะขายแคปให้มันใช่ไหมแล้วคือเขาอะก็โอนแบบว่าราคาพันสองมาให้ ก็เลยอยากถามว่า
เดี๋ยวก่อน
ที่โทรเนี่ยมันคืออยู่ลำดับไหนที่โทร
เออที่โทร
เนี่ยตอนเนี้ย
ไม่น้องมึงคือใครเนี่ยน้องมึงอ่ะน้องมึงคือใคร
ประชาชนประชาชนพี่
อ่าประชาชนแล้วประชาชนมันมันไปขายแคปเกินหรือยังไง
ไม่เขาเขามารับแคป แล้วเขาโอน
เขาคือใครเขาเนี่ยใคร
ไอคนนี้แหละคนที่ชื่อเนี่ย RT เนี่ย
อ่า RT แล้วไงต่อ
เขาเขาโอนเงินเกินราคาเหมือนว่าเขารับเม็ดละพันสองอ่ะ
เขาโอนเงินเกินราคาหรือว่าเขาเขารับเกินราคา
โอนมาเลยอ่ะ
เขาเขาแบบ
ไม่มึงต้องเข้าใจก่อนนะมึงต้องเข้าใจก่อนนะว่าการโอนเงินเกินราคามันไม่ได้แปลว่าเขารับพันสองนะเว้ยเขาอาจจะติปให้น้องมึงหรืออะไรมันอยู่ที่ว่าเขาพูดยังไงนะ
ต้องถามว่าน้องพี่ส่งให้เขานานยังเพราะว่าของผมอะคนที่ส่งให้ผมเป็นพันเม็ดผมให้เรทพันห้าเลยนะเว้ย
อืม
คนที่แบบส่งให้ผมตลอดอะ แต่คือถ้าแบบว่ามันเป็นการ
มึงมึงเล่าเหตุการณ์ตั้งแต่แรกดิน็อตกูไม่เข้าใจ
ก็คือเขาโอนมาในเรทพันสองถูกไหมพี่
คืองี้คือน้องอ่ะอ่ะเล่าตั้งแต่แรกเลย คือน้องตกกุ้งอยู่แล้วเขาเดินมาถามว่ามีแคปไข่ไหมน้องบอกมีสองเม็ดแต่น้องไม่ได้บอกราคา
อ่า
แล้วเขาก็โอนมาสองพันสี่
อ่า
กำลังดิกำลังไป
แสดงว่าน้องพี่ก็ไม่เคยส่งเหมือนว่าเหมือนเข้ามาซื้อแคปปกติป่ะงั้นอะ
เหมือนเหมือนเวียเหมือนแบบขับมาถามเฉยๆอ่ะขาจรอ่ะ
เขาโอนให้ราคาเรทเกินนี่แหละแล้วทีนี้ที่ผมบอกที่ให้น้องพี่ทักไปถามเขาไอ้เรื่องนั้นนะเขาตอบมาว่าไงหรือว่าเขาโทรมาเลย
เขาโทรมาเลยเขามาหาเนี่ยยืนอยู่กับเขาเนี่ย
อ่าแล้วไงต่อครับพูดว่าอะไร
เนี่ยยังไม่ได้คุยเนี่ยคุยในวอลอยู่นะ
กูก็ไม่รู้จะคุยอะไรนะในเมื่อ
ถึงโอนสองพันสี่
แต่ในเมื่อเขามันอันนี้
ไม่พี่เขาเขาไม่ได้โพสต์รับนะเนี่ยมันถือว่าเขารับเกินนะ
ก็แค่นั้น
ก็ลองถามเขาดิลองคุยกับเขาดิ
ผมว่าเขาตั้งใจนะ
ฮัลโหลครับ
ถ้ามันเป็นกรณี
ก่อนว่าทำไมเขาถึงโอนมาสองพันสี่
อ๋อพี่สกอตใช่ไหมครับ
ครับผม
มีไวเบปล่อยขายไหมครับพี่สกอต
ไวเบ กี่เม็ดนะครับ
อะไรเงี้ย
สองเม็ดครับ
พอดีเลยอะสองเม็ดสองพันสี่อะพอดีเลยอะ
เปล่าอะไรครับ
แปดสามสองครับ
โอ้โหที่พี่พูดที่เขาบอกว่า
ผมกระเป๋าแปดสามเจ็ดครับผม
ส่งให้เอก
อ่าเลขไอ rate เท่าไหร่ครับเท่าเดิมไหมครับ
เท่าเดิมครับเท่าเดิม
สองแสนห้า
แค่แบบ
เท่าเดิมครับแปดสามเจ็ดนะ
คำพูดเนี้ย
ขอบคุณครับ
มันมันมาทีหลังจากที่เขาจากที่เขารู้ว่าเรารู้แล้ว
อ่านั่นใช่ใช่ใช่
แล้วเขารู้ได้ไงว่าเรารู้แล้ว
เข้าไหมครับพี่สกอต
เพราะคนนั้นเขา
เข้าครับเข้าเข้าเข้า
ที่น้องมันให้โพสอะ
ใช่
แล้วเหมือนแล้วเหมือนเขาเขาน่าจะรู้ตัวแล้วแหละ
มาแก้ตัวแก้ต่าง
พี่ไปพี่กำลังพี่กำลังไป
ก็ก็เหมือนเช็คอะว่าแบบไอ้ส่งให้เอ็กหรออะไรแบบเนี้ยเพราะเหมือนเรารู้ว่าเรารู้แล้วอะ
อยู่เนี่ยพี่เขาเขาบอกว่าเขาไม่รู้ราคา
ไม่เขาก็แถไปเรื่อยแล้วตอนนี้ผมบอก
เขาบอกว่าอะไรนะเขาบอกว่าอะไรนะ
แป๊บแป๊บที่พี่นั่นน่ะเขาก็อยู่ไม่ใช่หรอ
ไอคนไอคนเนี้ยตั้งแต่ลูกของลุงแล้วที่มันรับของมึนๆเลยอ่ะที่มันแย่งตัดหน้าลุงอ่ะมึนๆเลยอ่ะ
ไม่ได้บอกไม่รู้ราคานี่ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย
อยู่แต่มึงเปิดวันแรกแล้วไม่ใช่เหรอ
เออ
ใช่ก็มันขอ
ไม่รู้อะไรวะ
อยู่อาอยู่อาร์ดีนานแล้วด้วย
ไม่ไม่รู้ครับเดี๋ยวเทคออฟเรียกปืนร้อยถุงนะกูบอกก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฮารุตอนนี้แปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดายเดี๋ยวออกล่าระวังตัวไว้กระโดนกัดคอกระโดดกัดคอกระโดดกัดคอ
ไอ้ท็อปหมุนหอยท็อปสาม
นานนานเป็นเท่าไหร่นะ
เอ้ยโหลแต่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์แคปเสร็จปุ๊บนะเดี๋ยวมีมีแคปต่ออีกรายหนึ่งมีแคปต่ออีกรายหนึ่งนะเคลียร์เรื่องนี้ได้ก่อนมีอีกรายหนึ่ง
เล่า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 
ถ้าพี่แล้วตอนที่
เดี๋ยวเคลียร์ทีละเรื่อง
แคปจากน้องพี่น้องพี่ไปแล้วเขาได้พูดอะไรต่อมาหรือแค่โอนแล้วเข้าไป
โอนโอนแล้วก็ไป
ร้อยครับ
ฮัลโหลเราไปหมุนหมุนหอยใช่ไหม
พี่กรณ์พี่
มาพี่เอาปูนเอาปูน
ไอ้ที่ดี
พี่บอกปืนนี่แก๊งออกไปเบให้ใช่ไหม
เอาปูนเอาปูน
ผมมายืนแทนพี่แบบ
จบ
ไม่ได้ออก
คนหนึ่งดิจบหมูคนหนึ่งดิมันได้สักพักละ
ดูปืนแป๊บหนึ่งพี่
แปดสามเจ็ดแปดสามเจ็ด
ไหนนะหมุนใช่ไหมโอเคโอเค
ต้าแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
คอมผมมีของนี่
ไม่พี่หน่อยดิถ้าแบบพี่วางให้เทคออฟมันเคียงอะแล้วถ้าสมมติอาร์ดีไม่พอใจเพราะมันเป็นแก๊งเล็กอะ
แล้วคือยังไงต่อ
ไม่หมายถึงว่าแล้วมันจะจะทำไงก็คือมันก็ซวยอะถูกไหม
พี่จะรู้อนาคตได้ไงวะ
ไม่ใช่หมายสมมุติไง
มันสมมติไม่ได้เพราะมันไม่รู้ว่ามันจะออกหน้าไหน
พี่กอดเปล่าเลยพี่
กระเป๋าแปดสามเจ็ดคือถ้ามึงอยากเคลียร์เองมึงไปเคลียร์เองก็ได้นะถ้าถามพี่อะ
พี่กรณ์จะมา
ผมอยากอยากดูมากกว่า
ผมให้เขาลอง
แปดสามเจ็ดเพิ่ม
นี่จกหมูมา
ไปดูอ่ะ
พี่อยู่แลนด์อะน็อตบอยเขามาแลนด์เลย
เทคออฟคือแก๊งเสียแล้วพี่
สีส้มเดี๋ยวสีส้ม
บอกเขาละ
มึงพูดเรื่องที่มึงจ่ายแคปพันห้าไม่ได้นะเพราะสุดท้ายแล้วมึงก็ทำนะ
อือฮึ
มึงว่าคนอื่นไม่ได้เว้ยเพราะถ้าเกิดคนในแก๊งเรายังทำอ่ะเข้าใจปะ
คือ คืออะไรพันห้าไอ้
ไม่พี่คือ
ที่มันมันเรื่อง
ของผมมันเป็นกรณีคนรู้จักพี่มันไม่เหมือนกันเว้ย ผมไม่ได้แบบว่าไปรับแบบมั่วซั่วแล้วให้เรทเขาอย่างนั้นอันนี้ของผมคือผมให้คนรู้จักที่แบบเป็นเออเป็นน้องอะไรเงี้ย
แต่มันถ้าสมมุติมันเป็นอย่างนั้นมันจริงมันก็มันก็มันก็แบบว่าเรื่อยนะเพื่อนถ้ามึงทำอย่างนั้นอ่ะ
ไม่มันมันมีแค่คนเดียวไงเพื่อนแต่คือแบบมันให้กูเยอะแบบเยอะมากเว้ย กูก็เลยให้ให้เขา
มึงก็รับมึงก็รับในเรทพันห้าไม่ใช่เหรอ
หมายถึงอะไร
มึงก็ก็ที่มึงรับแคปไปที่มึงพูดมาเมื่อกี้เนี่ย
เออเพราะเวลาอย่างอย่างอย่างที่ไอ้รอบนั้นที่กูได้ มาห้าร้อยพันหนึ่งกูว่า ราคาปกติไงแบบว่าพันหนึ่ง
ไม่มึงฟังก่อนว่า กูเพิ่งมาอันนี้เว้ยรับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เพิ่งเพิ่งรับ คือเขาให้แคปกูมาเนี่ยทั้งหมดคือหนึ่งพัน ห้าร้อยเม็ดมั้ง แล้วคือกูรับเรทหนึ่งพันมาตั้งแต่ ยอดหนึ่งพันสองร้อยเอ้ยหนึ่งพัน
มึงฟังพี่นะไม่ว่าจะยอดอะไรแต่เงินที่มึงให้เขามันคือพันห้าไอเวทมึงเข้าใจไหมเนี่ย
แต่แต่แค่แต่ถ้าถ้าสมมติมึงรับในเรทที่เหลือให้ทิปทุกอย่างถ้าสมมติคนอื่นรู้ว่ามันแสดงว่ามึงก็ทำเหมือนกัน
ใช่คือกูจะบอกว่ามึงไม่ได้ว่าอะไรมึงแต่ถ้ามันไม่มีคนรู้ก็คือมันก็คือส่วนตัวของมึงมันคือให้น้องหรือที่อะไรก็แล้วแต่มึง แต่มึงไม่ควรยกประเด็นนั้นมาพูด
ครับไหมครับ เอ่อพี่ชายมีตังค์ในตัวเท่าไหร่ครับ แปดร้อยใช่ไหม แนะนำเหล็กเลยครับเนี่ยนะตรงนู้นเช่ารถ
ยืมบ้างใช่ไหม
ใช่ครับทำเหล็กแต่ว่า
อะไรนะพี่
เช่ารอเช่าหลังรีดีกว่าผมว่ามันจะได้แบบว่าเสียทีเดียว
ต้องไม่ช่วยยืนหรอผมมายืนรอฟังเขาคุยกันอยู่
อะไรครับ
ไม่ใช่พี่ยืนก่อนเลยวะ นอนเก็บเอง
เดี๋ยวผมเบิกรถไป
เราก็ได้เนาะ
กับใครก็ได้อะที่นั่ง
คือคือยังไงขอขอขอใหม่อีกรอบได้ไหม
เห็นเห็นเขาแนะนำมาว่าให้ไปเก็บโคเคนกัญชา
เอาตรงถ้าสมมุติเป็นเรื่องโคเคนกัญชาผมแนะนำเหล็กมากกว่านะตอนนี้
เหล็กได้ไวกว่าเหรอ
ใช่ครับใช่ ถ้าแนะนำนะ สบายด้วยแล้วไม่ต้องไปกลับเกาะด้วยเพราะว่าไม่ต้องเสี่ยงตำรวจด้วยถ้าตำรวจลง ใช่ครับใช่
อย่างนี้อย่างนี้ทำเหล็กก็ต้องเห็นเขาว่าต้องหาตีสี่เหรอ
อืมตีสี่ไหมเหรอ ก็ไม่จำเป็นครับ ถ้าสมมติเริ่มแรกเราก็ลองฟาร์มรถหนึ่งก่อนก็ได้ เพราะว่าตอนนี้ rate ในตลาดเหล็กมันก็คนรับเรื่อยๆรับตลอด
ตอนนี้เท่าไหร่ครับ
rate ดี ประมาณสองร้อยครับสองร้อย
สองร้อยแกงพี่ชายรับไหม
อืมรับครับรับรับ
รับอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ก็ rate ปกติตามตลาดครับตอนเนี้ย ก็ถ้าสมมติจะมาขายแล้วไม่คนซื้อก็แบบว่าลองมาเดินแถวนี้ก็ได้ถ้าเห็นแก๊งแก๊งเอกลองมาขายได้น่าจะมีคนรับ
โอเคครับ ก็คือทำเหล็กน่าจะดีที่สุดแล้วตอนนี้
ใช่ครับใช่ครับเหล็กสบาย
ไหม เดี๋ยวลองดูครับ
โอเคครับโอเคครับ
ครบทุกคอลเลคชัน X A I I X R แปดเออแต่ขอยดิวไปสองอะนะไอไอขอยดิวสองคันแล้วนะไอดิวมีรถเท่าแก๊งเลยอ่ะมีสองคันเท่าแก๊งเลยอ่ะ
ที่คือโพลหรือเปล่าครับ ปกติเห็น
ไม่ข้างบนอ่ะมันมี
อืม
เหล็กสองที่ป่ะ
มันจะมาเคลียร์ไหมเนี่ย
ใช่ครับ มันมันแบบว่าสองที่สามารถเลือกทำได้แต่ถ้าสมมติใกล้สุดก็คือตรงเนี่ยเส้นตรงอะไรนะทะเลทรายเห็นไหม
ใช่ ผมจะไปซื้อรถเนี่ยรอมันอยู่
อ๋อทะเลทรายแถวบ้าน เอ็ม ซี นะ
ใช่ครับใช่สบายสุดใกล้กว่า
ไอ้น็อตมันจะมาไหมเนี่ย หรือว่าหลังรี
อ๋อ
ไป
ในเมือง
ใช่ครับโพลในเมืองมาโพลในเมือง
ที่นี่มันเป็นโลหรือเป็นน้ำหนักอ่ะเป็น
เป็นชิ้นครับเป็นชิ้น
อ๋อแล้วมันเก็บได้กี่ชิ้นนะครับเหล็ก
ถ้ารถหนึ่งน่าจะร้อยหรือเปล่า
อ๋อมันเก็บในรถได้ด้วย
ใช่ครับคือมันเป็นรถเช่านะครับ ก็คือ
อ๋อ
รีจบรีหรือเลิกทำแล้วก็ต้องมาคืนรถ
โอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่คำเดี๋ยวลองทำดูครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับ
เล่นวะทีนี้
อะไร
รอฟังเขาคุยกันอยู่
เนี่ยอยู่หน้าแลนด์แล้วพี่
เอ้ยมีใครไปปั๊มดานกิจยัง
I'm here.
ไหนอะ RT ไหนอะ
นอนนอนนอนเสื้อขาวคนนั้นอะพี่
เชิญเลย
เอาเขาไม่ใส่ชุดแข่งหรอ
ทำไมเขาไม่ใส่ชุดแกงไว้น็อตเขาไปชุดนี้เหรอตอนไปรับ
สวัสดีครับ
ใช่ครับพี่
ปกปกติเขาเขาเขาไม่ได้นี่นะพี่เขาไม่ได้สีผมสีนี้นะปกติ
โหลครับ เรดดอทมีใครอยู่ไหมครับเนี่ย
แล้วดอกไม่มีพี่โลกีอยู่ครับ
ใครนะครับ
มีอยู่ห้าคนครับตอน
อันนี้ชื่อ RT ใช่ไหมแล้ว
ใช่ครับใช่
ทำไมถึงรับแคปเกินนะครับ ไม่รู้เหรออันนี้
พูดผมผมเพิ่งไปรับวันนี้เองอะปกติผมไม่ได้รับอ่ะ
เรียกเรดดอทมาได้ป่ะครับ คนที่อยู่อะ
พี่ มีใครมีใครอยู่ในนี้ในวอลปะฮัลโหลฮัลโหล
ปกติมันไม่ได้แต่งตัวแบบนี้เหรอ
ใช่ครับพี่ปกติผมดำ
มันใส่ใส่เกราะตลอดเนี่ย
น้องบอกไม่ใส่
ก็ตอนตอนตอนแรกที่ที่พี่น็อตบอกว่าชุดขาวผมคิดว่ามันเขาเขาใส่ชุดแก๊งนั่นแหละตรงๆเลย
ตอนแรกก็คิดว่าตอนแรกคิดว่าน้องไม่ได้ใส่เกราะไปขายอ่ะ
ที่
ใส่ชุดนั้นอ่ะ
อืมนั่นแหละก็คือมันไม่เขาไม่ได้แต่งตัวเป็นตัวเองอ่ะ
ก็สวยนะน้อง
แต่กาก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ก๊อฟไม่มีคนอยู่เลย อยู่ไหม
ที่คุยกันในวอลอยู่เลย
อยู่ไหม
ผมเห็นอยู่เลเวลล่างคนหนึ่งอ่ะ
ยืนอยู่สองคนเมื่อกี้ขับรถออกไปแล้วนะไม่ใช่แก๊งเรา
มามามาแลนได้ไหมมาแลนได้ไหม
เมื่อกี้ที่ยืนอยู่สองคน
เอแดงก็ขายยาอยู่นะ
ไม่ใช่แก๊งเหรอครับ วันนี้เหรอ เยอะคนเดิม นอนไหมพี่หาวแล้วไม่วันนี้ตื่นเร็วไงวันนี้ตื่นแบบผิดปกติปกติตื่นห้าโมงเย็นวันนี้ตื่นบ่ายสาม เป็นสัญญาณที่ดีนะที่เริ่มตื่นเร็ว <laughs> กี่วัน กี่วันก่อน
ลุงตี้ก็ไปตึกแดงนะ
โอเครู้เรื่องรู้เรื่อง
พี่กอดอันนี้เขารับ rate กันพันพันหนึ่งเหรอ คือวันนั้นผมก็เห็นคนรับพันห้าอยู่นะ
ใครเอ่ย
มีมีมันมันมีมีแก๊งด้วยที่รับพันห้า
ใครอะครับลากมาได้ไหม
แล้วก็ผมก็ได้ยินข่าวด้วยว่าแบบเซนเซเขาก็รับพันห้าเหมือนกันอ่ะมีคน
จากไหนครับ
หนึ่งอะ
ข่าวจากไหนเอ่ย
มีคนเคยบอกมาผม
ใครครับใครเป็นคนบอกขอคนตัวตัวคนบอกเลยครับ
อืม เป็นประชาชนคนหนึ่งครับผม
ใครเอ่ย
ที่เกาะครับผม
ใครเอ่ย
อันนี้ไม่มีเบอร์ครับ
แล้วมีหลักฐานไหมครับ
มีเบอร์เขาแต่แบบ ไม่ไม่มีหลักฐานครับแต่แบบมันเขาบอกมาแต่ ผมก็ไม่รู้
เฮ้ยไอ้หนุ่มเอ็งปักปั๊มแก๊งพี่เนี่ย
ไม่ไม่ได้ปักปามครับผม
เอาแล้วเอ็งพูดได้ไง
คนอยู่ในเกาะพูดพูดมาอย่างเงี้ยครับ
ใครล่ะครับคนนั้นนะใคร
หลายวันที่แล้วเราอ่ะผม
ผมถามว่าคนที่พูดคือใครครับ
ไม่ได้มีเบอร์เขาด้วย
อ่า ไม่มีเบอร์เขา
อันนี้ไม่ได้มีหลักฐาน
ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร
ใช่ไม่มีไม่มี
แต่เองบอกว่าเขาพูด
ผมไปรับที่เกาะไง
อืม ใครล่ะครับ ผมหมายถึงว่าคนในเซนเซอะใคร
เขาพูดเป็นแก๊งอะครับ
ใครล่ะครับ
ใช่ที่แลนด์พี่ที่แลนด์มามาที่แลนด์ตรงตรงพี่
ให้ผมถามว่าใครผมถามว่าคนที่ขายขายพันห้าเนี่ยใคร
ตรงที่ เซนเซเขายืนอะ เขาไม่ได้บอกชื่อครับเขาบอกแค่แก๊งเฉยๆนะพี่
เอเวจะแลมไอติน
นั่นแหละผมหมายถึงว่าคนที่พูดเนี่ยคือใครครับ
สวัสดีครับผม ก็สวัสดีพี่
สวัสดีครับ
เรื่องเป็นไงพี่
เอาเรื่องนี้ก่อนละกันเอาเรื่องแรกก่อนคือเหมือนกับเนี่ยคนเนี้ยเขาชื่อ RT ใช่ไหมคนนี้ชื่อ RT ใช่ปะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ไปรับแคปที่เกาะแล้วทีนี้คือเขาไปขอซื้อแคปใช่ไหมแต่เขาดันจ่ายแคปเกินราคา
อ่า
อืมแล้วเขาบอกว่าเขาไม่รู้ ไม่รู้จริงเหรอครับ อาร์ ดี ไม่รู้จริงเหรอครับว่าเราคุม
ไม่ถามถามถามน้องเลยครับเพราะเพราะว่า
กัน
ปกติ
ตรงๆกับผมรู้ครับ
จะไปถามน้องได้ไงครับในเมื่ออ๋อโอเคคุณรู้ใช่ไหมแล้ว อาร์ ที บอกว่าไม่รู้ทั้งที่ อาร์ ที ก็อยู่ตั้งแต่แรกไม่ใช่เหรอ
ผมก็เพิ่งรู้กับน้องว่าน้องรับเกินราคาเมื่อกี้ครับ
อ๋อเนี่ยน้องน้อง
ที่บอกว่า
น้องเพิ่งทำเนี่ยน้องเพิ่งทำเนี่ยเพราะว่าคนที่ถามว่าทำไมผมรู้ได้ไงก็คือคนที่น้องไปรับแคปเนี่ยมันคือคนส่งแคปให้กับเซนเซครับแต่เขาก็ขายหมดนะใครไปขอซื้ออะไรเขาขายหมดแต่เขาก็งงอยู่เหมือนกันว่าทำไมราคาเกินเขาเลยมาบอกเพราะทุกคนก็ซื้อแคปพันหนึ่งหมดไม่งั้นเขาจะมาบอกทำไมครับถูกไหม
ไม่เวทตินไปไหนเนี่ย
ผมเลยถามอาร์ทีว่าไม่รู้เหรอครับว่าเขาคุมราคาแคปกันคือผมไม่ได้คุมแก๊งเดียวนะทุกแก๊งตกลงที่จะคุยกันราคานี้นะหมายถึงว่าแก๊งที่มีในเมืองเนี้ยที่เราคุยกันที่แลนด์เขียวจำไม่ได้เหรอครับถูกไหม
ผมว่าอ่าเอาตรงๆครับเรื่องเรื่องเรื่องแคปอะครับทางแก๊งน่าจะน่าจะรู้กันครับทุกคนนะครับ
ใช่ไหมถูกไหม
ใช่ครับรู้
คิดว่าทุกแก๊งน่าจะ
ผมก็รับปกติผมไม่เคยรับเกินอยู่แล้ว
ใช่แต่ว่า
ในแก๊งก็น่าจะไม่รับเกิน
มีอาร์ทีเนี่ยก็เลยถามถามให้ผลว่าทำไมถึงรับแคปเกินราคาเขาบอกเขาไม่รู้
พี่นี่มันโพสต์บอก rate ตลอดนะว่ารับพันหนึ่งอะแล้วมันก็เคยคุยกับ
อาทีเอง
บอกว่ารับ
ไม่รู้เหรอ
มันบอกว่ามันรู้อยู่แล้ว
เวทพูดดิ
คือปกติอะผมไม่
เนี่ยเดี๋ยวให้เวทให้น้องพูดเนี่ย
ฮัลโหลครับคือเราที่ชื่อ อาร์ ที อ่ะเราเคยคุยกันไปแล้วนะว่าเรื่องราคาแคปเราเคยโพสต์รับแคปไม่บอกราคาแล้วเราก็เราก็ไปคุยกันแล้ว
กดได้แล้วติน
แล้วเราก็บอกว่าโอเคครับต่อไปนี้ก็คือรับหนึ่งพันเราจะบอกว่าเราไม่รู้มันก็ไม่ใช่มั้งเราเคยคุยกันมาแล้วนะผมว่าใน อาร์ ดี เราคุยไปหลายคนมากเลยแล้วก็คนที่ชื่อ อาร์ ที นี่คือเราโพสต์รับแคปตลอดนะเราจะบอกว่าเราไม่รู้ผมว่ามันก็ไม่ใช่
สรุปคือรู้ใช่ไหมครับอันนี้
คือผมผมเห็นบางคนเขาก็รับเกินราคาผมก็นึกว่า
ใคร ใครล่ะครับ
ก็รับได้
ใครล่ะครับ
คือบางทีผมไปขอซื้อลิตรพันหนึ่งใช่ไหมแล้วเขาบอกไม่ขายครับเพราะว่ามีคนให้มากกว่านี้
ผม
ก็เลยผมก็เลยถามว่าใครใครใครเขาไม่เขาไม่ตอบ
อืม
เป็นความลับอะไร
เขาไม่ขายเขาไม่ขายคุณหรือเปล่าครับเขาเลยเขาเลยพูดแบบนี้แล้วผมถามคุณเนี่ยคุณบอกว่าประชาชนบอกว่าเซนเซรับแคปพันห้าผมถามเนี่ยใครเป็นคนพูดคุณก็ไม่บอกว่าไม่รู้ไม่รู้แล้วคุณมาพูดแบบนี้ได้ไง
ใช่
ไม่เข้าใจ
มันมีคนเคยบอกจริงๆครับพี่ผม ผมเลยพูดอย่างนี้ออกมา
เมื่อไม่นานมาแล้วครับ หรือว่าไม่นานมานี้หรอหรือว่าไง
นานนานแล้วครับ
อ้าวเมื่อกี้บอกไม่นาน
ประมาณอาทิตย์ที่แล้วมั้ง
ผมเลยถามว่าเนี่ยที่อาร์ทีพูดถึงมันคือใครครับผมจะได้รู้ด้วยว่าน้องในแก๊งผมเนี่ยมันทำผิดกฎหรือเปล่า
เขาพูดรวมๆครับว่าเป็น
แล้วคนที่พูดเนี่ยรู้จักไหมครับ
ไม่รู้จักครับไม่รู้จัก
ยืนยันได้ไหมว่าคนไหนพูด
เป็นคนบนเกาะครับผมพี่ชะพี่กอน
อ้าวแล้วทำไมวันนั้น Red Dot ไปรับ cap พันแปดครับ ก็ผมได้ยินมาเนี่ยเขาพูดกันที่ล่าสัตว์เนี่ยแต่ผมไม่รู้นะใครพูด
มีชื่อไหมพี่อันนี้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
แต่ผมรู้มาว่ารับพันแปด
เพราะผมก็ไม่รู้ถ้าเรื่องแคปเนี่ยคือผมไม่รู้เหมือนกันเพราะอย่างตอนที่แก๊งเซนรับเกินอ่ะผมกับพี่เซก็เป็นคนที่ที่ไปคุยก็คือแบบแบบเหมือนว่าล่อซื้อมาครับแล้วก็ที่ที่มาคุยกันที่แลนด์
อืม
ไอ้เรื่องเรื่องแคปเนี่ยส่วนใหญ่คือผมผมจะแบบถ้าถ้าสมมุติว่ามีคนมาถามผมก็ผมก็บอกน้องๆครับแล้วก็ตัวผมก็ไม่เคยรับเกินอยู่แล้วแต่ถ้าเรื่องนอกจากนี้ที่ผมไม่รู้ก็คืออันนี้ผมไม่รู้จริงๆครับ
ฉันอยู่เอสเขียวกันนะ
คือที่ผมเรียกอาร์ทีมาเนี่ยผมจะเคลียร์กับอาร์ทีจะคุยอาร์ทีว่าทำไมถึงรับ cap เกินแต่พอมารู้จากน้องว่าอ่ะเคยคุยอาร์ทีแล้วนี่เรื่อง cap แล้วอาร์ทีก็อยู่ Red Dot ตั้งแต่แรกด้วยจะบอกว่าไม่รู้ผมว่ามันแปลกๆนะแต่เมื่อกี้อาร์ทีดันพูดเรื่องเกี่ยวกับเซนเซบอกว่าเซนเซไปรับ cap เกินบนเกาะผมก็เลยถามว่าใครใครเป็นคนรับ cap เกินหรือพอจะมีรูปไหมหรืออะไรไหมที่อาร์ทีก็ตอบไม่ได้เลยผมก็ไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงแล้วซึ่งถ้าอาร์ทีพูดอย่างเงี้ยแล้วคนคนบนเกาะพูดจริงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ถูกปะแล้วมาพูดพูดแบบนี้มันคือมันคือเหมือนอาร์ทีโยนให้แก๊งผมว่าแก๊งผมรับ cap เกินอะถูกปะทั้งนั้นที่อาร์ทีก็ไม่ไม่ไม่มีหลักฐานอะไรที่บอกว่าเฮ้ยประชาชนคนนี้นะเป็นคนพูดอยู่ๆก็พูดมาลอยๆอย่างเงี้ยผมก็บอกได้ดิ Red Dot รับปูนเกินเนี่ยรับปูนห้าพันเนี่ยถูกปะแต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนพูดผมได้ยินมาเดินผ่านแลนเหลืองมาอย่างเงี้ยถูกไหมครับ
ก็ถูกของพี่นะที่แบบผมผมไม่มีหลักฐานนะเขา
เออแล้วพูดได้ไงผมไม่เข้าใจทำไมถึงพูด
อย่าแบบพี่ทำแบบว่าแบบใครทำไมถึงรับ rate นี้ผมนึกว่ามันเขาเพิ่มราคากันอะไรหรือเปล่าเหมือนแบบเขายกเลิกราคาแบบกัญชาเขาจะรับเท่าไหร่ก็ได้อะไรประมาณเนี้ย
แต่ว่าเรื่องกัญชาเรื่องอะไรผมไม่ได้คุมกันนะหมายถึงว่าแก๊งก็ตกลงกันว่าแค่ cap ไม่ใช่เหรอครับส่วนเรื่องกัญชาโคเคนอะไรก็มีทุกแก๊งก็โทรมาคุยกันตลอดผมก็คุยกับทุกแก๊งตลอดพี่เจก็คุยแล้วดอทเราคุยน้องซีก็คุยกันว่าเฮ้ยเราลอง recheck กันนี้ว่าเรื่องกัญชาโคเคนยังไงอะไรเงี้ยก็สรุปแล้วเราไม่ได้คุมกันนะคุมแค่ cap Red Dot ไม่ได้คุยกันเหรอครับเรื่องราคา cap ผมก็ต้องต้องมีประชุมบ้างนะอันนี้หมายถึงว่าก่อนหน้าเนี้ยไม่มีเลยเหรอครับ
ถ้าส่วนใหญ่ก็คือก็คุยครับแต่ว่าคนในแก๊งก็รู้อยู่แล้วว่ารับ
อืม
แบบรับราคา rate เท่าไหร่เนี่ยผมก็เพิ่งมารู้เรื่องที่น้องรับเกินเหมือนกัน
อืมแล้วสรุป RT รู้หรือไม่รู้ครับแก๊งบอกหรือไม่บอกครับอันนี้
คือ
แน่ผมถามมาคำเดียวสั้นๆเลยรู้ไหมครับว่าแก๊งเนี่ยแก๊งรับกันเท่าไหร่รู้ไหมครับ
จริงๆมัน จริงๆผมรู้ว่ารับ
คือแก๊งคุณไม่ได้คุยกันเลยนะ
คือรับว่ารู้ว่านับหนึ่งพันแต่แบบมันมีคนแบบขายเกินราคาผมก็เลยเออนึกว่ามันแบบมันเขาไม่ได้
มีคน ขายเกินราคาใครครับใครขายเกินราคาครับแล้วทำไม
อะไรประมาณนั้น
Red Dot ถึงไม่จัดการครับมีคนขายเกินราคาเราคุยกันแล้วไม่อยากจะช่วยกันดูอะครับ
ผมก็ถามจี้เขานะว่าใคร
ปกติอะผมผมดูครับแต่ว่าคือถ้าแบบบางทีมันแบบถ้าถ้ามันมีแบบคนขายอย่างนี้บางทีก็
ไม่ไม่หมายถึงว่าเนี่ย
มันก็ไม่ทั่วอยู่ดีครับ
หมายถึงเนี่ย RT เนี่ยครับ RT เขาบอกว่าเขาเจอ
ครับ
แล้วทำไมถึงไม่ไม่ไม่คุยอะครับว่าเป็นใครอะไรยังไงคุณเจอคุณเจอยังไงครับเรื่องขาย cap เกินราคา
ไปถามที่ก่อมาครับแล้วถามว่าเออก็ที่บอกไงผมผมบอกว่าขายแคปไหมเขาบอกเขาถามว่า rate เท่าไหร่ผมพันหนึ่งเขาบอกไม่ขายครับผมมีคนให้มากกว่านี้
นั่นแหละครับผมเลยถามว่าทำไมถึงไม่หาครับว่าใครและไอ้นั่นแล้วทำไมไม่จับมันมาครับถ้ามันขายเกินราคาคุณปล่อยได้ไงครับ
ผมไม่รู้ว่าผมทำอะไรได้ตรงนั้นไงมันก็ไม่ได้แบบไป
คุณก็เลยไปรับของเกินราคาแทนที่จะจัดการคนที่ขายเกินราคาถูกไหมฮะอันนี้
ประมาณนั้นครับ
เอเวอร์ตินเป็นคนทักหามึงป่ะเรื่องทีมซ้อมอ่ะ
แป๊บนึงเพื่อน
ไม่รู้เรื่อง
กลัวไม่น่าได้ซ้อมปืน
ประมาณนั้นเลยใช่ไหมครับแล้วสรุปคุณรู้ไหมครับว่าแก๊งรับกันเท่าไหร่ผมถามสั้นๆอีกครั้งหนึ่งรู้หรือไม่รู้
รู้ครับรู้
รู้แต่มึงก็ทำเนาะไปสัตว์อุ้มเพื่อนไปด้วย
ครับขอโทษครับพี่
ไม่มีคำขอโทษครับเตรียมตัวไว้เลย Red Dot
ที่ผมฉุนที่เขาพูดว่าแก๊งเรารับเกิน
ปากมันเบอร์อะไรวะมันเหมือนพูดส่งๆเลยอะ
มันมันกูเอาหัวเป็นประกันเลยแก๊งกูไม่เคยรับเกินอ่ะพูดแค่นั้นนะ